วันนี้เรามาคาเฟ่แถวเยาวราชกันนะคะ ที่ร้าน JingJing ice-cream bar & cafe เป็นร้านไอศครีมโฮมเมดที่ตั้งอยู่ในซอยเจริญกรุง สิบสี่ ค่ะ ไอศครีมรสชาติอร่อยมากเลยค่ะ มีให้เลือกหลายรสเลย ร้านก็ตกแต่งน่ารักมาก มีมุมสวยๆ ให้ถ่ายรูปหลายมุมเลยค่ะ วันนี้เราลองสั่งไอศครีมรสช็อกโกแลตมะกรูดใส่โคนครัวซองมาชิมค่ะ ไอศครีมรสชาติเข้มข้นมาก มีความหอมและเปรี้ยวนิดๆของมะกรูดค่ะ แล้วก็สั่งไอศครีมชีสพายซอสสตรอเบอรี่มาด้วยค่ะ รสชาติหวานมันอร่อยมากเลยค่ะ ถ้าผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมไปลองชิมกันดูนะคะ สายหวานต้องไม่พลาดร้านนี้ค่ะ